อายุ สี่สิบ เริ่มต้นลงทุนช้าไปไหม ตอบเลยว่าอายุ สี่สิบ ไม่สายเกินไปเลยครับ เพราะเริ่มต้นตอนนี้ดีกว่าไม่เริ่มเลยอยู่แล้ว หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ มองว่าอายุ สี่สิบ อายุมากเกินไปแล้วลงทุนตอนนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย แต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดในมุมกลับกว่าที่เราจะเกษียณเนี่ยคนส่วนมากอาจจะอายุ หกสิบ ปี เพราะนั้นจากตอนนี้ สี่สิบ ไป หกสิบ เนี่ยคุณมีเวลาถึง ยี่สิบ ปีที่จะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนทบต้นที่งอกเงยเป็นอย่างดีเลยนะครับ และที่มากไปกว่านั้นก็คือคนเราเนี่ยในอนาคตมีแนวโน้มว่าอายุจะยืนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นลองคิดดูนะครับ ระหว่างที่คุณเริ่มต้นลงทุนตอน สี่สิบ วันนี้ แล้วมีเงินใช้ตอนเกษียณไปจนถึงอายุมากๆ กับคุณยังไม่เริ่มลงทุนอะไรเลย แล้วคุณไปรู้สึกตัวอีกที โอ้ฉันเกษียณแล้ว แล้วฉันไม่มีเงินเก็บเลย แบบไหนมันน่ากลัวมากกว่ากันครับ ซึ่งถ้าคุณพร้อมที่จะลงทุนแล้วแล้วก็ผมมีกลยุทธ์ สาม ข้อในการลงทุนของคนอายุ สี่สิบ มาแนะนำกันครับ ข้อแรกในวัย สี่สิบ เนี่ยเราต้องเน้นความมั่นคงปลอดภัยทางการเงินก่อน เพราะเราต้องมีภาระรับผิดชอบต่างๆ มากมาย ดังนั้นก่อนที่จะลงทุนเราควรจะมีเงินสำรองใช้จ่าย หกถึงสิบสอง เดือนให้เรียบร้อย รวมถึงเคลียร์หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆให้หมดไปก่อน ข้อ สอง เมื่อเรามีเงินพร้อมที่จะลงทุนแล้ว ให้เรานำเงินนั้นไปกระจายลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภท เพื่อให้ความเสี่ยงเราอะน้อยที่สุด เช่นการลงทุนใน global etf ที่ได้รับผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเข้าลงทุนในทรัพย์สินทั่วโลก ถ้าลงทุน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อายุ หกสิบ ปีเนี่ยเรามีเงินได้เป็นล้านเลย และข้อ สาม ใช้ dca การลงทุนแบบถัวเฉลี่ย เพื่อให้เราได้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดที่มีเข้ามาทุกวันทุกเดือนครับ รวมถึงเป็นการสะสมเงินต้นจากเงินน้อยๆเนี่ยค่อยๆให้เพิ่มเป็นเงินมากๆได้ในอนาคต ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าครับถ้าคุณทำตามคำแนะนำที่ผมเล่าไป สาม ข้อนั้นได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย ถ้ามาดูตัวเลขการคุณจะตกใจมากเลยนะครับ เพราะถ้าคุณสามารถลงทุนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกับ global etf และคุณมีการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยทุกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาท เมื่อคุณอายุ หกสิบ นะครับ หรือเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ย คุณจะได้เงินทั้งหมดประมาณ หกแสน แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินลงทุนเฉลี่ยเป็นเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เงินของคุณในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีมูลค่าถึงประมาณ หก ล้านบาทนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าคุณบอกว่าฉันเลื่อนวัยเกษียณต่อไปอีก สิบ ปี เท่ากับคุณลงทุนได้ สามสิบ ปี และลงทุนเดือนละหมื่นบาท สุดท้ายแล้วคุณจะมีเงินเก็บถึง สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวในช่วงที่คุณเกษียณหลังจากนี้ สามสิบ ปีนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากลงทุน Global etf เพื่อสร้างผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบกระจายความเสี่ยงไปทั่วโลกนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Jitta Wealth ดอท คอม หรือปรึกษาเจ้าหน้าที่การลงทุนของเราได้ที่ ไลน์ แอท Jitta Wealth นะครับ เงินลงทุนเริ่มต้นของ Global etf เพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ